เตรียมตัวพบกับสินค้าแวนการ์ดชุดใหม่กับ Bundle Set 1-3 ครับ ของ Cardfight Vanguard Will+dress ซึ่งจะมาพร้อมกับ 3 ตัวละครใหม่อย่างอุระระ มิจิรุ และไลกะครับ ราคาเพียงกล่องละ 450 บาทครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศครับ ชุดนี้มาพร้อมกับ Storage และกล่องใส่การ์ดลายมิจิรุนะครับ และชุดการ์ดพร้อมเล่น 50 ใบ เหมาะกับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ต้องการจะเริ่มเล่นการ์ดไฟท์แวนการ์ดครับ ซึ่งในชุดนี้ 50 ใบนะครับ ก็จะมาพร้อมกับธีมการ์ดมังกรอัญมณีนะครับของ Dark State นะครับ แล้วก็มีการ์ดที่ความเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับ และสำหรับ Bundle Set นี้นะครับ คุณจะได้การ์ดแถมไปอีกทั้งหมด 5 ใบนะครับ ซึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือ Elementaria Sanctitude Bridge Order Sentinel ที่สามารถใส่ได้ทุกคนครับ สำหรับ Bundle Set มิจิรุนะครับจะอยู่ที่ราคากล่องละ 450 บาท มาไขว่คว้าอนาคตไปด้วยกันที่ร้านการ์ดชั้นนำทั่วประเทศครับ